ครับสวัสดีครับท่านผู้ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของกำนันรื่น แจ้งกระจ่างนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 14 กันยายน พ.ศ. 2563 ครับวันนี้พี่น้องชาวบ้านโนนหมูได้ทำแปลงสาธิตทำข้าวนาโยนนะครับพันธุ์ข้าวสังข์หยด ซึ่งพี่น้องทำภารกิจจากจิตอาสาเสร็จวันนี้นะครับ ก็ได้มาต่อที่นาโยนนะครับ มีพี่น้องมารวมกิจกรรมวันนี้ประมาณ 45 คนนะครับในนาโยนตอนนี้ครับ เป็นแปลงสาธิตนะครับของบ้านโนนหมู ตรงนี้เป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับ ของอาจารย์สุพิษ ยิ้มแก้วนะครับ ของหมู่ที่ 9 ตำบลนันเต้า อำเภอปากพะยูน จังหวัดพัทลุงนะครับ เป็นแปลงศูนย์การเรียนรู้นะครับ ณ จุดตรงนี้ก็เป็นจุดเรียนรู้ของการทำนาอินทรีย์แปลงใหญ่นะครับ วันนี้พี่น้องบ้านโนนหมูนะครับ ได้มารวมกิจกรรมทำนาโยนนะครับ
ไอ้จับ ไอ้จับ มวยจับ จับ
แต่ไม่เป็นข้างเจ๊ลงด้วย
อันนี้ก็เป็นต้นกล้านะครับ ต้นกล้าทับชำในกระบะนะครับ เป็นข้าวพันธุ์สังข์หยดนะครับ ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นจุดเรียนรู้ของนาอินทรีย์แปลงใหญ่นะครับ ของอาจารย์สุพิษ ยิ้มแก้วนะครับ หมู่ที่ 9 ตำบลนันเต้า อำเภอปากพะยูน จังหวัดพัทลุงนะครับ
เป็น เป็น เก็บได้อะไรเป็น เก็บได้จอกันล็อกไหน
เก็บใส่อันในล็อก